นี่คือดาวพุธดาวเคราะห์ดวงเล็กที่สุด และใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ในระบบสุริยะของเรา ดาวพุธหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Mercury ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุด ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดวงจันทร์ของโลกเรา เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด โดยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ ห้าสิบแปด ล้านกิโลเมตร ดาวพุธจะร้อนจัดในเวลากลางวัน และจะหนาวจัดเป็นเวลากลางคืน โดยพื้นผิวด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์ จะมีอุณหภูมิสูงมาก และด้านที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ จะมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง พื้นผิวส่วนใหญ่ของดาวพุธจะเต็มไปด้วยฝุ่นและหิน มีหลุมลึกมากมาย คล้ายๆดวงจันทร์ ไม่มีอากาศและน้ำ และดาวพุธเป็นดาวที่มีความแห้งแล้งเป็นอย่างมาก ดาวพุธใช้เวลาเพียง แปดสิบแปด วันในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ซึ่งเป็นการโคจรที่เร็วที่สุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในระบบสุริยะ ดาวพุธยังมีการหมุนรอบตัวเองในทิศทางเดียวกับการโคจร รอบดวงอาทิตย์ ทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก โดยใช้เวลาการหมุนรอบตัวเองรอบละ ห้าสิบแปด หกพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด วัน ซึ่งหากวิจารณ์คาบของการหมุน คาบของการเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ จะพบว่าระยะเวลากลางวันถึงกลางคืน บนดาวพุธจะยาวนานถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วัน ซึ่งถือว่ายาวนานที่สุดในในระบบสุริยะครับผม